สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใส่ด้ายนะคะว่าใส่ยังไงเนาะ อันนี้เป็นจักรรุ่น JUKI นะคะ รุ่น DDL-8100E ซึ่งส่วนมากวิธีการใส่ด้ายมันก็เหมือนกันหมดอะค่ะ ส่วนมากจักรอะไรนี้ก็เหมือนกันหมด นี้สำหรับ ช่างมือใหม่นะคะ ที่ว่าใครที่ยังไม่รู้ว่า จะต้องใส่ยังไง อันนี้กะโหลกนะคะ เรียกว่ากะโหลกตัวนี้ สำหรับใส่ด้ายเข้าไปข้างใน นี้เนาะแล้วก็อันนี้เรียกว่ากระสวย กระสวยด้ายอ๋ออันนี้ได้หมดนะคะแป๊บนึง อันนี้ซึ่งเรากอแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีการ เดี๋ยวมาบอกวิธีการกอด้ายอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีคนจับกล้อง เดี๋ยว จะมองเห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ กะโหลก อันนี้กระสวยด้ายใส่เข้าไปเลยค่ะปึ้งนี่ แล้วก็นะไฟส่องไป เสร็จแล้วก็ดึงด้ายออกมามันจะมีช่อง แบบนี้ตรงนี้นี่เป็นรูๆเข้าไปเล็กๆดึงด้ายขึ้นมาเลยอะด้านไหนก็ได้ สักพักเราใส่หมุนเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ดึง หลังจากนั้นเราก็ จับ ไอ้ตัวเนี่ยนะคะ ปีกตัวนี้เข้ามาหาตัว แล้วก็สอดเข้าไปข้างใต้จักร เดี๋ยวนะ อย่างนี้ มองเห็นไหมเนาะ เนี่ยมันจะมีรูใส่เข้าไปตรงๆเลย ใส่เข้าไปตรงๆเลย แล้วก็กดลงไปให้ดังแก๊กนะคะ อย่างนี้ดังแก๊กอย่างนี้ก็ปล่อย ลองดึงด้าย ขึ้นมาไหม ขึ้นมาแล้วนะนี่ เอาอะไรเขียนไหม นี่นะคะ ดันขึ้น ยกตีนผีขึ้นก็วางแล้วก็ กดแล้วก็ปิด โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ